ครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ยายตาดำแก้วอีปูกับมุกหมอปลา ปลาซิวหน่อยตำ ตำอะไรครับตำ ตำกุ้ง ครับตำกุ้งครับ อาหารบ้านเฮาสุดยอดพี่น้อง แพมแพมแพมสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีจ้า
เป็นยังมือนี่หัวหน้า
จีปูจ้าทำแจ่วอีปู น้องเฮ
สีแก้วครับสีแก้วปู ครับ แก้วปู อันนี้ปูหน้า กุ้ง กุ้งหอยปูปลา ครับ แก้วกินกับยังหัวหน้า
กับผักกาดหน่อยจ้า
<laughs> ดาวมุมขึ้นนี่
กาดพอดีนอนเนี่ย
มาดีป่ะ
บอจ้า
เป็นยัง
ปันไล่
ฮะ
ปันไล่
ไปไหน <laughs> อ่ะพี่น้อง ครับหาจักอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มกหมอเอาขึ้นไม่เท่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้มกหมอ ครับเอาขึ้นไปข้างดู
เดี๋ยวทางไปก่อน
ครับนี่มกหมอ ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง คุณนะข้าวเหนียว <laughs> นอนกินข้าวสุกข้าวสารเลย <laughs>
วันที่เราจะจีบ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรกันตีพี่น้อง เอ้ยปูตัวแม่คุณนะ สีแก้วครับเบิ้งรถครับตำแก้วดีๆในห้วย คุณนะมันนะแกให้ เอฟ ซี มึงดูเถอะตัวนี้ แกให้มึงดู จวดดู โอ้ย เบิดทั้งแสบ <laughs> แสบดีพี่น้อง ไปเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนนั้นนะ โอ้แกบ่บัดนี้ครับ
แกต่ำจ้ะ
ปาด
มันเหลือง
แกแต่ดำว่าแกต่ำมาทันพี่น้อง ครับเอาเอาเอานี่ต่ำ กี้พี่บ่ครับเท่า
แม่น
ครับ แก้วพี่น้อง โอ้ยมันพี่น้องเอ้ยโอ้ตัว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 
ได้มัน
มันครับมันไงพี่น้อง ดูแม่บทได้ว่าแกให้ เอฟ ซี บางอีกนะ ปาด พี่น้องบัวปูดับบู๊ยปูอย่างนั้นมันคักมันเนี่ยแต่พี่น้อง <laughs> มันเต็มอ่องครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งครับ มาพี่น้องมาเนี่ย พริกเผา อืม จีแบบพริกจีกระเทียม หอมพี่น้อง เอามาตำมาตำเอาเก็บเลย พี่น้อง แจ่วอีปูสู่พี่น้องกินเด้อพี่น้องเช้าๆเนี่ยแก่แล้วครับหลังจากปูแก่แล้ว ตำมาแล้วก็ทำให้แหลกๆก็ค่อยเอาปูใส่แล้วพี่น้องเนาะ เอาปรุงไปเรื่อยๆครับ ครับใส่ปูนะพี่น้อง ตำปูให้แหลกเลยเลยครับพี่น้องแจ่วปูนี่ ตำปูให้แหลกแล้วใส่น้ำปลาทุกรส โอ้ย แล้วแล้วพี่น้อง ตำกุ้ง ตำกุ้งใส่บักกอกพี่น้อง แจ่วกุ้งบักกอก หมกหม้อปลาซิว ซื้ออยู่ตลาดเมื่อเช้านี้แล้วครับ แจ่วอีปู ซิมแจ่วอีปูก่อนพี่น้อง เป็นไง คุยรสอีปูมันมันพี่น้อง อืม แซ่บ
เดี๋ยวหลวงประกาศ
อืมแซ่บ ครับครับผมเนี่ยหลายอย่าง ผักไทยผักแพ้ว อีปู หมกหม้อปลาซิวใส่บักพริกหน่วย น้ำบ่อยากแห้งปานใด พวกน้ำแห้งมันบ่ได้จำน้ำ ครับ โอ้ยจะน่าแซ่บ สุดยอด ตำกุ้งใส่บักกอกพี่น้องเนี่ย เนื้อบักกอกครับเนื้อบักกอก นี่เขากับผักแพ้ว ตำกุ้งใส่บักกอก ใช่ไหมครับ
ถ้าได้กินอยู่
เป็นไง
ครับ
คุยดิด้วย
อืม
ทำยังไงเนี่ยคุยทำยังไงเนี่ย
เออ ยังยำเรียกมาเลยคน
จับปะ มันจะเขาบอกปิ้งไก่ไหม บุญ แซ่บเนาะ หมกแตงว่าฟันหักจะเป็นหน่วยเลยเตะ อืม
เรื่องของเราเล่า
จุ่มข้างในไง
แอบด่าไปเด้อ
เป็นไงสุดยอด เหมือนที่มือน่ะ
เนี่ยง ป่าขอนบ่อนเนี่ยเขา
แมน
ย่างป่าขอนย่าง นางก็ลังแหมแต่ซิ่วหน่อย
สุดยอดพี่น้อง คุยเอาเลยครับ คุยข้ามไม่แน่เลยพี่น้อง อืม แซ่บ แจ่วอีกุ้ง
อยากปรุงแซ่บอยู่
แซ่บดี
เสียบ่มีผักกาดหน่อย
อืม
คือหมู่บ้านผักกาดหน่อยคุณข้าวสาร
แซ่บพี่น้อง ผักกาดดอกปลูกน้ำคูสาพี่น้องเนี่ย อืม แซ่บ
มันตัวได้ป่า
แซ่บเนาะ
จ้ะ หนาวกันเนี่ย
เขามาเบิ่งดอกน้ำ หาบาป <laughs> เขาเบิ่ง
อย่าบายนะ
แก้วอีปูพี่น้อง คุณน้ำมันครับเหลืองไอ้ไฮเลย ตำปูแก้วอีปู เจ็บผักเลยเนาะ อืมถ้าผมดับหรอก
แม่เบิด
ข้าวเหนียวห่อนๆ เด้อพี่น้องเสีย
ใส่เบิดเลย
ไปเบิดลืมเบิดลืมสัตว์ เหมือนเนี่ยได้บัตรนะครับ แซ่บ กินจูได้พี่น้อง กินจูข้าวไม่แห้งก่อน สุดยอด ผมมีเอาป่ะ เนี่ยนะ มันเหนียวแม่ก็แขนนะ อืม นี่ก็ได้แต่ว่ามันจะจะจะลืมหมดใส่ได้เนี่ย บักเหนียวบักเหนียว
ไม่ของแขน
อืมกัดเก็บทีเดียวหนึ่ง
ไว้ อืม กุ้งแหนมดำเนาะ กุ้งน้ำหัวน้ำหนำน้ำ
อืม น้ำมันใส มันกุ้งน้ำน้ำใสน้ำกุ้งกุ้งขาวตัวขาวมันซุปน้ำใสมันจะใสมันจะขี้แก้วนี่ ดำ
ดำ มันอยู่น้ำหยาน่ะ
โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย ไปข้ามมาใหญ่ คลิปนี้เท่ากับขอฝากไว้สำหรับนี้น้องพี่น้องเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเอามาปากคำกว้าง
สวัสดีจ้า